ซ้ำก่อนเลย เดี๋ยวซ้ำแล้ว ซ้ำแล้วครับ ซ้ำนะครับพี่ ผมซ้ำนะครับพี่ ผมซ้ำนะครับพี่ ปึ๊บ ไม่ต้องชุบ สวยเลย ปั๊มยานี่ปั๊มยาโชว์ด้วย เดี๋ยว สวย ล้มแล้วล้มหนึ่ง ล้มแล้วหนึ่ง ล้มแล้วหนึ่ง ให้มันมาให้มันมา เฮ้ยมันโดนเพื่อนเราว่ะ เราเชื่อว่าปาฏิหาริย์จะต้องมี ปาฏิหาริย์จะต้องบังเกิดสวยเลย โอ้โหอย่างนี้ไปเลยดีกว่าอะโถ เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนไปเลยไปเลยไปเลย อะโถเอ้ย ไปจังหวะนี้ยังไง เราว่ามันจะต้องมาฝั่งนี้เดี๋ยวเก็บสัตว์เลี้ยงไปก่อน ขอกราบสวัสดีสวีดัสท่านผู้ชม ทุกท่านกันด้วยนะครับตอนนี้นะครับผมก็มาเล่นเกมฟีฟายนะในโหมด 4v4 นะครับก็คือ ผมบอกเลยว่า โคตรตึงพอลงแรง ถ้าไม่ลงแรงมันก็ไม่ตึงโอ้โห มาถึงกูล่มแล้วอ่ะ คุยใช้มาต่อยอีกแล้วว่าทำไมดูถูกกันอย่างเงี้ย เอาดิโอ้โหสวยกดไลค์เลย ก็คือสาเหตุที่ผมมาเล่นโหมดนี้ก็คือผมไม่มีอะไรทำนะครับ ก็แบบไม่มีอะไรทำอ่ะว่างๆเหงาๆก็เลยมาเล่น ผมเล่นได้สักพักแล้วล่ะ ผมก็เลยแบบอัดคลิปเลยดีกว่าเพราะว่าผมลงแรงด้วยไงตอนนี้กำลังปั่นแรงอยู่ ก็ไม่ได้เล่นเก่งอะไรมากหรอกครับ ดูดิผมตายนะเห็นป่ะล่ะ damage น้อยกว่าใครเพื่อนเลย เฮ้ยเพื่อนเพื่อนโอ้โห ตอนนี้เนี่ยผมได้อยู่ rank ประมาณ rank Gold สี่ดาวมั้งไม่รู้แหละจำไม่ได้นะครับ ฟาร์มาสมา โอ้ยมันไม่มีปืนอะไรดีกว่าฟาร์มาแล้วเหรอเนี่ย เฮ้ยตามจริงเนี่ยผมอัดคลิปไปแล้วนะแต่ว่าไฟล์มันเสียครับผมก็เลยต้องอัดใหม่ ซวยซ้ำซวยซ้อนมาก แบบซวยจริงๆอ่ะ พยายามแก้แล้วแต่ว่ามันแก้ไม่ได้นะครับก็เลยแบบจำใจอัดใหม่แม่ง เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะ มีคนกระโดดออกจากบ้านแล้ว อ้าว เพื่อน ช่วยด้วย โอ้โห เพื่อนเราล้มสอง แล้วเราอีกล้มอีก ไม่นะ เฮือล้มแตก เจ๊คนนี้เขาเล่น Desert ว่ะ double kill โอ้ คนนี้น่าจะเล่นเป็นนะเนี่ย โอ้โหโอ้โห เพื่อนสู้สู้สู้ๆมันมาแล้วมันมาแล้ว กดไลค์เลย 1-1สวยใสอะครับ เดี๋ยวเราเล่นปืนนี้ดีกว่า ช่วงนี้ติดปืนไอ้ลูกซองนี้มากเลย มันเป็นปืนลูกซองใช่ปะ เอาเฮ้ยเดี๋ยว เอาเฮ้ย ชนะเฉย เมื่อกี้ผมนึกว่าผมตายนะน่ะ เอาจริงอะยิงแบบไม่คิดชีวิตอะ เดี๋ยวเรา ประหยัดก่อนละกันช่วงนี้ พอดีเงินไม่ค่อยมีอะครับ โอเคเดี๋ยวเราซ่อมเกาะ ทุกคนขึ้นบ้านเลย ขึ้นบ้านด่วนเลย มันอยู่ไหนกันนะมันอยู่ไหนกันนะมันอยู่ไหนกันนะ เฮ้ยด้านหลังเพื่อนเราแตกแล้วอะ มันอยู่ด้านบนบ้านปะ ผมว่ามันอยู่ด้านอ้าวไม่มี เฮ้ยเดี๋ยว ไม่มี มันอยู่ตรงนั้นผมได้ยินเสียงมัน แล้วก็สัมผัส ว่ามันอยู่ตรงนั้นด้วย อุ๊ยเดี๋ยวนะ โอ้โห อุ๊ย จะกางไอวอลแต่กางไม่ทันเหือแตกเลย อุ้ยมันมาฝั่งนี้แล้วว่ะ มันอยู่กันตรงนี้ใช่เปล่าวะ เดี๋ยวเราแอบดูก่อน แอบดูงานพวกมันไป เฮ้ยเราไปฝั่งนี้ละ อะไร อะดิ แล้วสองคนแล้วไงอะครับ ซ้ำก่อนเลย เดี๋ยวซ้ำละ ซ้ำแล้วครับ ซ้ำนะครับพี่ ผมซ้ำนะครับพี่ ผมซ้ำนะครับพี่ ปึ๊บ ไม่ต้องชุบ สวยเลย ปั๊มยานี่ปั๊มยาโชว์ด้วย ฮ่าฮ่าฮ่า หัวเราะหัวเราะสะใจจริงๆ ใช่ครับเขาล้มละ เขาล้มละ สวยแตก เขาแตกแล้วเดี๋ยวเราเข้าบ้าน เลยดีกว่า จังหวะนี้ไม่พิลีพิไล เขาอยู่ไหน เขาอยู่ในบ้านเหรอ เขาอยู่ในบ้านปะ ต้นหัว อ้าว อ้าวกลายเป็นคนแบกเฉยเลยว่ะ เฮ้ยบรูเย เมื่อกี้เนี่ยผมลืมกด โหมดลงแรงนะครับ โหมดลงแรง 4v4 อ่ะผมลืมกดเว้ย ผมเล่นโหมด 4v4 ธรรมดาเว้ย ก็ขออภัยท่านผู้ชมนะครับแต่ตานี้เนี่ยผมกดโหมดลงแรงแล้ว กดปลอมแปลงเป็นหญ้าก่อนมันน่าจะมาฝั่งนี้แน่ มันน่าจะรอซุ่มยิงเราหรือเปล่าเนี่ย เพื่อนเอาดิ เดี๋ยว สวยล้มหนึ่ง เอามันชุบแล้วอ่ะ มันชุบกันแล้วมันชุบกันแล้วมันชุบกันแล้ว ชุบกันแล้วหนีก่อนเลย หนีก่อนเลยจังหวะนี้ เอาเฮ้ย เดี๋ยว เอาเครื่องเป็นไรเนี่ยเอาโถเครื่องรวน โอ้ย มันรวนผิดเวลาหมดแรงจริงๆตึงจริงๆเอามี เอาโอ้โห ไอวอลลอยฟ้า ตอนนี้เราอ้อมมาแล้วฮะ เอา อุ้ยเพื่อน โอ้โห นายตั้งไอวอลทัน อุ้ยมีคนลงมาแล้วว่ะ เพื่อนเรา โดนแน่เลยอ่ะ อื้อเฮือแตก ไม่นะแรงอย่าตกนะ บอกเลยถ้าแรงตกซวย มันก็ไม่ได้มีอะไรหรอกแต่ว่าเสียดายอ่ะ แต่ช่างมันเถอะ ทุกคนทำเต็มที่ที่สุดแล้ว ทุกคนทำเต็มที่ที่สุดแล้ว เราเชื่อว่าปาฏิหาริย์ของเราเนี่ยมันจะต้องบังเกิดแก่ลูกทีมของเราทุกๆคน เราจะใช้กระสุนปืนยางยิงพวกนายทุกคนและให้ได้รับชัยชนะมาไปเลย Go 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 เดี๋ยว สวย ล้มแล้วล้มหนึ่ง ล้มแล้วหนึ่ง ล้มแล้วหนึ่ง ให้มันมาให้มันมา เฮ้ยมันโดนเพื่อนเราว่ะ เราเชื่อว่าปาฏิหาริย์จะต้องมี ปาฏิหาริย์จะต้องบังเกิดสวยเลย สวยเลยครับสวยเลยครับฝั่งนี้มีอะไรอ่ะ อ๋อ โอเคปาฏิหาริย์จะต้องบังเกิดแก่ตัวข้าแก่ตัวพวกเราไอวอ 2-1ว่ะ มาดิ เราเชื่อ ว่าพวกเราทุกคนเนี่ยจะต้องได้ รับชัยชนะ เอ้าเดี๋ยวเอ้าลวนเมื่อกี้เป็นอะไรอะครับ เราเชื่อ ว่าพวกเราทุกคนเนี่ยจะต้องได้ รับชัยชนะโหยากจนมากอะตอนเนี้ย เพื่อนทุกคนจงฟัง เราเชื่อ ปาฏิหาริย์ก่อเกิดจากศรัทธา ไป เราเชื่อปาฏิหาริย์น่ะก่อเกิดจากศรัทธาแน่นอน หากเรามีศรัทธา ปาฏิหาริย์ จะย่อมเกิดกับตัวเรา ทุกคน ไอ้ขาวมาแล้วไอ้ขาวมา เออ เดี๋ยว มันมีคนมา เอ้า เดี๋ยวเฮ้ย เดี๋ยว เอาตั้งไอ้วอก่อนครับ ตั้งไอ้วอก่อนเลย โอ้โห ตอนนี้ผมว่าแพ้ ใช่ดิ เรียบร้อยครับ แตก ฮะ แรงไม่ลดครับ เห็นไหม เทพเจ้ามันยังคุ้มครองผมอยู่ ก็เป็นว่าถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้เนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกด Subscribe ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย